สวัสดีครับ กับรถในยุค 90 โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะแนวความคิดในยุคนั้นเขาเน้นในเรื่องความทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก แต่จะมีรถยนต์อยู่ 6 รุ่นที่ได้รับการกล่าวขวัญหรือได้รับการยอมรับว่าดี และทนทานที่สุด ยังฮิตมาจนถึงณปัจจุบัน
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา โดยรถยนต์ทั้ง 6 รุ่นนี้จะมีทั้งแบบเก๋งและกระบะ และราคามือสองณปัจจุบันน่าจะไม่ตกไปมากกว่านี้แล้ว หาซื้อได้ไม่เกิน 100,000 บาท 1. Toyota Hilux Mighty X Gen ที่ 5 รหัส N80 90 100 และ 110 ผลิตและจำหน่ายอยู่ในช่วงปี 1988 จนถึงปี 1998 ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยว แตกต่างจากกระบะในยุคเดียวกัน ประกอบกับเครื่องยนต์ อัตราเร่ง ตีนต้นที่ทำได้ดีทำให้โดนใจวัยรุ่นในยุคนั้น และได้รับความนิยมมาจนถึงณปัจจุบัน มี body style อยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบตอนเดียว ตอนครึ่ง 4 ประตู และ station wagon ที่ผลิตโดยไทยรุ่งยูเนียนคาร์ครับ เครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขนาด 2.5 ลิตร รหัส 2L แต่ในช่วงท้ายๆจะมีเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรมาด้วย ใช้รหัส 3L ครับ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้นะครับ เลยทำให้ในยุคนั้นเนี่ยมันมียอดขายอย่างถล่มทลาย ถือว่าต่อกรกับ Isuzu ได้ดีทีเดียว และราคามือสองณปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 จนถึง 100,000 บาท อาการประจำรุ่นที่ควรจะต้องดูเวลาซื้อมือสองก็คือ ให้ระวังเรื่องฝาผุครับ เพราะเดี๋ยวนี้อะไหล่หายาก ในส่วนของอัตราสิ้นเปลือง จะอยู่ที่ประมาณ 9-12 กิโลลิตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณขับแบบไหน 2. Toyota Corolla Gen ที่ 6 รหัส E90 แต่ในบ้านเราเรียก AE92 เจ้าของฉายา Toyota Doraemon ซึ่งปัจจุบันยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ ว่าที่มาชื่อนี้มายังไง บางคนว่ามันมาจากหน้าตาของตัวรถ แต่บางคนว่ามันมาจากโฆษณาจากประเทศญี่ปุ่นครับ ผลิตและจำหน่ายในช่วงปี 1987 จนถึงปี 1991 จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้มาครบจัดเต็มครับ ยกตัวอย่างเช่นเครื่องยนต์สมรรถนะถือว่าดีมากนะครับ และแรงขับได้สะใจ เกี่ยวกับเรื่องเกียร์อัตโนมัติเช่นเดียวกัน จากเดิมที่ให้เป็น 3 สปีด รุ่นนี้ก็พัฒนามาเป็น 4 สปีด และถือว่าเป็นรถโคโรล่ารุ่นแรกที่ขับหน้าครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า จะมีตั้งแต่ขนาด 1,300 จนถึง 1,600 ลิตร รหัส 2E 4A และ 5A ครับ พละกำลังอยู่ในช่วง 91 จนถึง 130 แรงม้า แรงบิด 130 ถึง 145 นิวตันเมตร ด้วยความที่ตัวรถราคาไม่แพง อะไหล่ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ใช้ได้ร่วมกับรถในหลาย ๆ รุ่น เลยทำให้เหมาะกับการเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะหามาสะสมก็ได้ โดยรุ่นที่ลุงแนะนำก็คือ AE92 GTI เครื่องยนต์รหัส 4AGE Twin Cam 16 วาล์วตัวนี้ถือว่าเด็ดมาก ๆ ครับ ปัจจุบันยังเอาไปขับลงสนามได้สบาย ในส่วนของอาการประจำรุ่นตามภาษารถเก่าเลยครับ ดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบน้ำกับไฟไว้ก่อน ราคามือสองณปัจจุบันหาได้ตั้งแต่ 30,000 จนถึง 100,000 บาทครับ อัตราสิ้นเปลืองค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-12 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ในส่วนของ body style ก็มีหลากหลายมากนะครับ มีทั้งแบบ 2 ประตู 3 ประตู 4 ประตู 5 ประตู liftback และ station wagon ครับ แต่ในบ้านเราที่พอจะเห็นได้ก็คือ 4 ประตู แล้วก็ station wagon 3 isuzu faster Gen ที่ 3 รหัส TFR หรือในบ้านเราเรียกโฉมมังกรทอง ขายในช่วงปี 1988 จนถึงปี 2002 ถ้าคุณอยากได้รถกระบะคิดอะไรไม่ออกให้ซื้อรุ่นนี้ ทนทาน ประหยัด ซ่อมง่าย ไม่จุกจิก วิ่งได้เป็นหลักล้านกิโลเมตร โดยส่วนตัวลุงก็มองว่ารุ่นนี้เป็นกระบะที่ดีที่สุดของค่ายนี้จริง ๆ ครับ ตลอดอายุของการขายเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 โฉมครับ 1. Isuzu มังกรทองรุ่นหูช้าง 2. Isuzu มังกรทองรุ่นหน้าหนู 3. Isuzu มังกรทอง Dragon Eye และ 4. Isuzu มังกรทอง Dragon Power โดยในรุ่นที่ 3 จะมี Isuzu แบบ 4 Wheel Drive หรือว่า Isuzu Rodeo ส่วนในรุ่นที่ 4 จะมี Isuzu แบบ 4 ประตูเรียกว่า Isuzu Cab 4 ด้วยครับ เครื่องยนต์ดีเซล แบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 หรือว่าขับ 4 แบบพาร์ทไทม์ขนาด 2.5 จนถึง 3.0 ลิตร รหัสก็คือ 4JA1 แต่ถ้าเครื่องยนต์ 3.0 จะเป็นรหัส 4JH1T ครับ ในส่วนของพละกำลังจะอยู่ที่ 120 จนถึง 130 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 245 จนถึงประมาณ 260 นิวตันเมตร อาการประจำรุ่นที่เจอกันอยู่บ่อยๆนะครับ 1. กล่องควบคุมรวน 2. โซลินอยด์เสีย 3. ปั๊ม power พัง และ 4. แผงจิ้งหรีดผุครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 7-13 กิโลลิตรครับ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเครื่อง CC ไหน สำหรับราคามือสองในปัจจุบัน ถ้าจะหามาใช้งาน สามารถซื้อได้ในราคา 40,000 จนถึง 100,000 บาทครับ 4. Nissan Big M Gen ที่ 1 รหัส D21 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1985 สิ้นสุดในปี 1997 ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของรถกระบะค่ายนี้ครับ เพราะในตอนเปิดตัวนะครับ บอกได้เลยว่าปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเครื่องยนต์ รูปร่างหน้าตา และจุดเด่นที่ได้รับการกล่าวขวัญกันมากๆ ก็คือในเรื่องของการบรรทุกครับ เดิมเนี่ยในยุคนั้นรถกระบะจะบรรทุกได้ประมาณ 1 ตัน แต่ Nissan Big M confirm ที่ 1.5 ตัน เลยทำให้ Big M นะครับกลายเป็นชื่อย่อเรียกว่า Big Money โดยส่วนตัวลุงมองว่าเป็นยุคทองของกระบะค่ายนี้ครับ เพราะด้วยสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์และบรรทุกน้ำหนักได้เยอะ เลยทำให้มียอดขายอยู่พอสมควร และในยุคนั้นยังมีรุ่นพิเศษเรียกว่า Cabstar ซึ่งเป็นรถกระบะ 6 ล้อออกมาจำหน่ายด้วยครับ body style จะมีอยู่ 4 แบบครับ ตอนเดียว ตอนครึ่ง 4 ประตู และ station wagon ที่ผลิตโดยไทยรุ่งยูเนียนคาร์ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นอะไรที่ปวดหัวมากครับ เพราะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลมีหลากหลายมาก แต่ CC จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 จนถึง 2,500 CC ครับ ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์เท่าที่ลุงพอจำได้ก็จะมี SD 25 Z20 TD 25 TD 27 BD 25และ KA 25ครับ พละกำลังอยู่ที่ 77 จนถึง 120 แรงม้า แรงบิดเริ่มต้นตั้งแต่ 134 จนถึง 245 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเครื่องยนต์ดีเซล ฝาแดง รหัส TD27 ถ้าใครที่ซื้อรถและได้เครื่องรุ่นนี้มา ถือว่าคุ้มค่ามากครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 11 กิโลลิตร ส่วนราคามือ 2 ต่ำสุดที่ลุงเคยเห็นก็คือ 30,000 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 90,000 บาท 5. Nissan Cefiro Gen ที่ 1 รหัส A31 โฉมนี้นะครับในต่างประเทศขายตั้งแต่ในปี 1988 จนถึงปี 1993 แต่ในบ้านเราขายช้ากว่านั้นครับ เริ่มต้นในปี 1990 จนถึงปี 1996 ตอนเปิดตัวอยู่ในฐานะรถหรู แต่ปัจจุบันกลายเป็นรถซิ่ง และขึ้นแท่นทำเนียบรถซิ่งแห่งชาติของบ้านเราไปแล้วครับสำหรับบางคนให้ฉายารถรุ่นนี้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว รถหรู รถบ้าน รถซิ่ง รถแข่ง แล้วก็รถดิฟครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือใช้เครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง และช่วงล่างร่วมกับ R32 Skyline F31 Leopard และ C33 Laurel รวมถึงการจับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ในยุคนั้นมาใส่ลงไว้ในรถด้วย ยกตัวอย่างเช่น ระบบเปิดปิดไฟหน้าและปรับความสว่างเรือนไมล์อัตโนมัติ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบโซน่าซึ่งจะปรับไปตามสภาพการขับขี่ครับ ที่คนในยุคหนึ่งเอามาล้อกันว่าโซน่าตัวนี้เอามาทำโซน่าหาปลาได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะก็คือในเรื่องของระบบเกียร์อัตโนมัติครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยรถยนต์ส่วนใหญ่ยังให้มาเป็นแบบ 4 สปีด แต่เซฟิโลให้มาเป็น 5 สปีดครับ เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขนาด 2.0 ลิตร รหัส RB20E กับ RB20DE ครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่วาล์วครับ มีในแบบ 12 วาล์วและ 24 วาล์วซึ่งตัว 24 วาล์วเนี่ย จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือในตอนนั้นเขาให้ระบบ ABS มาด้วย แต่ในปัจจุบันครับ ถ้าเน้นใช้งานแบบทนทาน ลุงมองว่าตัว 12 วาล์วทนทานกว่า ขุมกำลังจะอยู่ที่ 121 จนถึง 152 แรงม้า แรงบิดตั้งแต่ 172 จนถึง 181 นิวตันเมตร โดยส่วนตัวลุงมองว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่มีพื้นฐานดีนะครับ สามารถเอามาปรับแต่ง Modify หรือว่าเปลี่ยนเครื่องได้หลากหลาย และในบอดี้รุ่นนี้เราจะเห็นหลาย ๆ คนเอาไปวางเครื่อง 2J ทำให้มันกลายเป็นรถพันม้าอยู่เยอะพอสมควรครับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ได้รับความนิยมมาจนถึงณปัจจุบัน แต่รถเดิมๆสภาพดีๆ หาได้ยากมากครับ อัตราสิ้นเปลือง 6 จนถึง 9 กิโลลิตร ราคามือสองณปัจจุบันสภาพเดิมก็ยังไม่ข้ามแสนครับ ปัญหาที่พบใน Cefiro A31 1. พวงมาลัย power รั่ว น้ำหนักของพวงมาลัยหนักเบาไม่เท่ากัน 2. เกลียวหัวเทียนรูดหรือปีนเกลียว เพราะในการถอดใส่เนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่พอสมควรครับ 3. เกียร์ออโต้จะเริ่มมีปัญหาเมื่อเลขไมล์ตั้งแต่ 150,000 จนถึง 200,000 กิโล แต่โดยส่วนตัวลุงยอมรับได้ครับ 4. เครื่องยนต์มีเสียงวาล์วดัง วาล์วของรถรุ่นนี้เป็นแบบอัตโนมัติ hydraulic shifter ซึ่งมันมีความทนทานมากนะครับ โดยปกติจะต้องเช็คอยู่ในช่วงทุกๆ 150,000 จนถึง 200,000 กิโล วิธีการสังเกตก็ง่ายๆครับ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์และมีเสียงวาล์วดัง ควรจะต้องรีบเข้าไป service หรือรีบทำความสะอาดทันที แต่คนส่วนใหญ่ที่ใช้งานรถรุ่นนี้ไม่ทราบครับ เลยทำให้เวลาที่มันมีเสียงดังแล้ว พอเป็นไปนานๆเข้าเลยกลายเป็นแบบถาวร แก้ไขไม่ได้ วิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ไม่ควรสตาร์ทรถในขณะที่เครื่องเย็นและขับออกไปเลย ควรจะต้อง warm ก่อน ถ้าเราทำในลักษณะนี้ครับ อายุการใช้งานของตัวเครื่องยนต์มันจะยาวนานมากขึ้น 5. วาล์วน้ำที่ติดกับตัวเสื้อปั๊มขึ้นรูปเสียบ่อยๆ อาการนี้ถ้าเสียทำให้ฝาโก่งได้ครับ 6. ตาน้ำข้างเสื้อสูบผุ มันชอบผุจากทางด้านในครับ ฉะนั้นต้องหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆ 7. ลูกรอกตั้งสายพาน timing เสียบ่อย เพราะมันมีขนาดเล็กแต่รับแรงเสียดทานเยอะครับ 8. หัวนกกระจอกในชุดจานจ่ายเสียทำให้รถสตาร์ทติดยากครับ 6. Honda Civic Gen ที่ 5 รหัส EG แต่คนส่วนใหญ่จะรู้จักในฉายา 3 ดอ หรือว่าเตารีดครับ ถ้าใครที่อยากจะขับรถในยุค 90 นึกอะไรไม่ออกให้ซื้อรุ่นนี้ โดยเฉพาะตัว 3 ดอนะครับ ถือว่ากำไรใช้แน่นอน และถือว่าเป็นสุดยอดรถซิ่งแห่งชาติ ครองใจกันมาจนถึงยุคปัจจุบันครับ เรายังเห็นวิ่งอยู่บนท้องถนนกันอยู่เยอะแยะ และสภาพสวยๆด้วย ตำนานยุค 90 รุ่นนี้ขายอยู่ในช่วงปี 91 จนถึงปี 1995 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 1.3 กับ 1.6 ลิตร รหัส D13 และ D16 หลังจากนั้นจะต่อด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านท้ายนะครับ เป็นแบบ 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 16 วาล์วพละกำลังอยู่ที่ 91 จนถึง 120 แรงม้า แรงบิด 113 จนถึง 142 นิวตันเมตร เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ หรือเอาไปแต่งซิ่งขับสนุกได้ แต่เครื่องยนต์ในยุค 90 นะครับ ถ้าเราจะมาปรับแต่งประสิทธิภาพ ต้องบอกเลยว่าราคาณปัจจุบันสูงมาก หลายคนจึงเลือกเอาไปวาง K20 หรือ K24 เพราะได้เทคโนโลยีที่ดีกว่า ได้ performance ที่มากกว่าครับสำหรับ body style ในบ้านเราจะมีแบบ 3 ประตูที่เป็นแฮชแบ็กและ 4 ประตูที่เป็นซีดานครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 7-13 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไร และปรับแต่งมามากน้อยขนาดไหน ราคามือสองณปัจจุบันถูกสุดที่ลุงเคยเห็นนะครับก็คือ 25,000 ในโฉมแบบซีดาน และถ้าแบบเน้นใช้งานจริงๆนะครับ 3 ดอยังสามารถหาซื้อได้ในราคาไม่ข้าม 100,000 บาท โดยรถทั้งหมดที่ลุงเอามาพูดถึงนี้ถือว่าเป็นรถตลาดนะครับ ที่คนยังนิยมเล่นยังนิยมหามาใช้งานกัน และราคาน่าจะไม่ตกไปมากกว่านี้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใครที่กำลังมองหารถในกลุ่มนี้ สามารถตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ